สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม มาเจอกันอยู่แล้วนะครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้เป็น วันศุกร์นะครับ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ ก็ เข้าสู่ช่วง สุดสัปดาห์นะครับ มีฟุตบอล ลีกชั้นนำนะครับลงเตะกันก็ถือว่าไม่น้อยเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้จะเน้นที่ลีกใหญ่ๆนะครับ ก็หลักๆจะเน้นที่ ลีกเอิงแล้วก็ในอิตาลีนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนละกันนะครับ เป็นบิ๊กแมตช์ในอิตาลีนะครับ เป็นดาร์บี้แมตช์ในเมืองตูรินนะครับ ยูเวนตุสจะเปิดบ้านเจอกับโตริโน่นะครับ ยูเวนตุสนะครับ ตอนนี้ผลงานดูดีขึ้นมาในช่วงหลังนะครับ ไม่แพ้ใครมาแล้วติดต่อกันก็ หก เกมรวดนะครับ แล้วก็เป็นการชนะถึง สี่ เกม เกมรุกดูดีขึ้นนะครับ ตั้งแต่ได้นักเตะใหม่อย่าง ดูซานวลาโฮวิชมาจากฟิออร์นะครับ ผลงานดีนะครับ เล่นได้ดีเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ดีมากๆนะครับผม ตอนนี้ยูเว่อย่างที่บอกไปครับผลงานดีนะครับ ส่วนโตริโน่ครับตรงกันข้ามเลยครับ ทีมคู่แข่งร่วมเมืองนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบ สามสิบสองคะแนนจาก ยี่สิบสี่ เกมนะครับ ก็ ผลงานไม่ดีนะครับ ไม่ชนะมา สาม เกมติดแล้วนะครับ เป็นการแพ้ สอง เสมอ หนึ่ง สถิตินอกบ้านก็ถือว่าไม่ดีนะครับ ชนะเกมเดียวจาก สิบเอ็ด เกมหลังสุด แล้วก็แพ้ไปถึง หก เกมนะครับ ผลงานไม่ดีจริงๆ ก็ถ้าเทียบกันแล้วเรื่องของชื่อชั้นทีมคุณภาพนักเตะก็ถือว่ายังเป็นรองยูเว่อยู่ค่อนข้างชัดมากๆนะครับ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยยูเว่ก็เหนือกว่านะครับ ยิ่งตอนนี้เนี่ยมีโอกาสลุ้นแชมป์ด้วยนะ คือ ตอนนี้อยู่ที่สี่นะครับ มีแต้มห่างจากมิลานจ่าฝูงอยู่ เก้า คะแนน ก็ถือว่ายังลุ้นได้อยู่นะ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยกำลังใจกลับมาแล้ว เชื่อว่ายูเว่น่าจะเก็บ สาม คะแนนไปได้นะครับ ส่วนราคาที่เปิดมาเนี่ย ยูเว่ ให้ต่อหนึ่งลูก ผมคิดว่าลุ้นได้อยู่นะครับ โตริโน่เกมรับก็ไม่ดีเท่าไหร่ ผมคิดว่ามีโอกาสโดนยิงเกินหนึ่งลูกได้ ก็ให้เชียร์ที่ยูเว่ละกันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ฝรั่งเศสนะครับ เป็นลิวเจอกับเม็ดนะครับ ลิวแชมป์เก่าครับ ปีนี้ต้องบอกว่าโอกาสการ ป้องกันแชมป์อาจจะยากนะ เพราะว่าปีนี้ผลงานสะดุดยาวมากนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับสิบ สามสิบห้า คะแนน ตามหลังเปเชจ่าฝูงอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนน ก็ดูแล้วคิดว่าโอกาสการ คว้าแชมป์ก็คือยากแล้วนะ เต็มที่ก็คือการลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับส่วนเม็ดนี่อาการหนักเลยตอนนี้นะครับ อยู่อันดับที่ สิบเก้า หรือว่ารองบ๊วยนะครับ เป็น ทีมที่มีแค่ ยี่สิบ คะแนนนะครับ ตามหลังโซนปลอดภัยอยู่ หนึ่ง แต้ม ก็จริงๆโอกาสการลุ้นหนีตายยังถือว่าเยอะอยู่นะ เพราะว่ามีหลายทีมที่แต้มไม่ห่างมากนักในช่วงโซนท้ายตารางนะครับ ส่วนผลงานนะครับเม็ดก็ตามสภาพครับกับการเป็นทีมหนีตายเพราะว่าส่วนใหญ่พักหลังก็คือชนะใครไม่ค่อยได้แล้วก็คือหนักหนักทางแพ้ซะเยอะด้วยนะครับช่วงสิบเกมหลังสุดนี่แพ้เป็นหกเกม แล้วก็ชนะแค่สองเกมก็ถือว่าผลงานค่อนข้างจะ ย่ำแย่นะครับส่วนลิวนะครับก็อาจจะเอาฟอร์มที่แน่นอนไม่ได้แต่ว่าการชนะมงเปในเกมล่าสุดมาก็ดูแล้วน่าจะได้ความมั่นใจกลับมาบ้างนะครับยิ่งเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยซึ่งลิวค่อนข้างจะทำได้ดีกับการเล่นในบ้าน ยิ่งถ้าเกิดเจอกับทีมที่เล็กกว่านะครับแทบจะไม่ค่อยพลาดเลยเหมือนกันนะครับก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ย ทุกองค์ประกอบต่างๆเหนือกว่าเม็ดหมดเลยนะครับผมเชื่อว่าลิวน่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับส่วนจะชนะขาดเกินราคา หนึ่งจุดสองห้า หรือเปล่าก็ ต้องลุ้นกันนะครับยังให้มองไปที่ ลิวนะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้สองคู่ให้มองไปที่สองทีมต่อเลยนะครับก็จะเป็น ยูเวนตุสครับแล้วก็มี ลิวนะครับผมอันนี้เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกันนะครับผม สวัสดีครับ